สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ คลิปนี้นะครับมาแนะนำมือใหม่กันนะครับ ที่อาจจะเพิ่งเล่นเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเล่นหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีมแบบยังไม่ไปไหนเลยนะครับ แล้วก็แบบเปิดไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะครับ คือก็มีผู้เล่นนะที่เป็นมือใหม่ที่แบบอยู่ในมุมมืดจริง ๆ ผมก็เห็นมีอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ว่าแบบพี่ผมเปิดอะไรไม่ได้เลย Ranger ก็ไม่ได้เกียร์ก็ไม่ได้ Ranger ได้แต่แบบตัวรองอย่างเดียวครับ ไม่มีตัวเก่งๆเลยครับ คือถ้าสุดท้ายแบบสุดๆจริง ๆทำยังไงก็เปิดไม่ได้ ผมก็แนะนำได้อย่างเดียวว่าก็สร้าง ID ใหม่แล้วก็ลบ ID เก่าไปนะครับ มันต้องทำแบบนี้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะโชคร้ายจริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดู step แล้วก็คำแนะนำแล้วกันนะครับว่าทำตามเนี้ยผมว่ามันมีเกิดได้แน่ๆนะครับ จุดเริ่มต้นคือตอนสร้าง ID เนี่ย อันเนี้ยสำคัญมากที่สุด ถ้าเกิดเริ่มต้นแบบว่ากระท่อนกระแท่นแล้วอะเหมือนติดกระดุมผิดเม็ดนะผมว่ามันจะไปต่อได้ค่อนข้างยาก ฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นณตอนเนี้ยในเดือนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับอีกประมาณ 2 สัปดาห์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติโอเคพร้อมอยู่มีเวลาเล่นตั้งใจเล่นจริงจัง สร้าง ID ใหม่ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเกิดได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะเกมปิดเซิร์ฟมาแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับ ในฐานข้อมูลเกม Database เนี่ยมันแจ้งว่า update factor update factor คือข้อมูลทั่วไป แต่ผมว่านะเดือนหน้าใช้คำว่าน่าสนใจ อาจจะอัปเดตใหม่ในเดือนหน้านะไม่ได้อัปเดตในเดือนนี้ครับ เพราะว่าการจะยัดโหมดใหม่หรืออะไรเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้ามาในรอบ collabo นะฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้ารอดูแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะที่ใหม่คือโดยปกติเนี่ยเวลาประกาศจากเกมเขาจะประกาศค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็มักจะเป็นตามนั้น แต่ก็มีบิดบ้างแหละแต่นี้ก็คือบิดแหละ ก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเข้ามานะ อาจจะเป็นข้อมูลบางอย่าง เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดือนหน้า หรือปลายเดือนนี้เดี๋ยวไลฟ์ทางการไปรอข้อมูลกันนะครับ ว่าเฮ้ยจะมีอะไรมาอัปเดตหรือเปล่านะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันมีปิดเซิร์ฟไปเมื่อช่วงเช้านะครับ ตู้กาชาก็เลยเลื่อนเพิ่ม rate เป็นวันพรุ่งนี้ถ้าไม่โดนบิดอีกครั้งหนึ่งเพิ่ม rate กู้เทพมาวันพรุ่งนี้ครับ ก็อยากเติมนะครับมีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกครับมีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วนะครับผมแนะนำร้าน ACK นะเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะครับก็ไปจัดกันได้ครับลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%ใครพร้อมไม่จัดได้เลยครับขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแก้มแดงจากร้าน ACK นะครับ อ่ะก็ตามนั้นครับอัปเดตคือบิงโกก่อนอันนี้บิงโกจะมีคนถามมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับว่า ทำไมมันลดจำนวน ruby นะครับก็ตามนั้นลดจริงๆคือพวกกิจกรรมแจกที่มันอาจจะนอกรอบแบบเอามา แบบอยู่ดีก็เอามานะครับคือของปีที่แล้วเนี่ยบิงโกเขามาเดือนกรกฎาอันนี้มาในรอบเดือนโคโลโบผมว่ามันดูแปลกๆนะครับผมเลยคิดว่าเอาบิงโกมาเดือนนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่เดือนหน้าจะมีโหมดอัปเดตเข้ามาเพราะว่าอะไรก็ตามที่มีการอัปเดตพิเศษใหม่ๆยัดโหมดอะไรประมาณนี้มันจะมาในรอบปกติซึ่งจริงๆอาจจะมาเป็นช่วงพฤศจิอันนี้ไม่แน่อาจจะมากรกฎาก็ได้นะปีที่แล้วบิงโกมาตอนเนี้ยอันนี้คืออยู่ดีเขาให้มาก่อนครับแล้วก็ เดี๋ยว กันยานะครับกันยาก็คือ11ปีครึ่งเนี่ยแจกเยอะแน่ๆฉะนั้นอย่างที่บอกบางทีเวลาเกมเขาแบบอยู่ดีๆก็แจกเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะลดจำนวนการแจกนิดนึงคล้ายๆกระดานหมุนนะเหมือนกระดานหมุนที่บอกไปนะว่าเหมือนเขายัดเข้ามาเพื่อที่แบบอยากจะแจกแหละเพียงแต่ว่าพอมันแจกนอกรอบปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีลดจำนวนอะไรบางอย่างไปแต่ก็เอานะคือถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเล่นเอาจริงๆง่ายๆครับคือถ้าเกิดอยากเล่นก็เอาตามนั้นอ่ะโอเคละของมันลดน้อยลงแต่ว่ามันก็ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นเอาเป็นตามนั้นครับว่าอย่างน้อยแจกน้อยก็แจกนะก็ยังดีนะครับ อ่ะโอเคครับมือใหม่นะครับเดือนนี้อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดมันเกลือแบบเปิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็ สร้าง ID ดีกว่าสร้าง ID ดีกว่านะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นเอาให้ได้ครับเดือนนี้แน่นอนครับว่า ถ้าอยากจะเกิดจริงๆต้องเอาให้ได้คู่เทพทั้งชิองแล้วก็ไทโยอยากให้ได้ทั้งคู่ครับถ้าเป็นทีมแบบว่า สร้างมานานแล้วขาดตัวขาดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้ตัวชิองค่อนข้างจะโอเคแต่บนท็อปตำนานเนี่ยมีการใช้ไทโยกันเยอะก็แสดงว่าเฮ้ยเขาก็ช่วยทีมได้เยอะฉะนั้นเนี่ย ID สร้างใหม่นะครับได้ไทโยกับชิองผมบอกเลยว่าเกิดอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยสร้าง ID วันนี้นะสมมติสร้าง ID วันนี้ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมสร้าง ID ผมไม่ได้ต้องการขาย ID แต่ก็ไม่แน่วันหนึ่งเสือสมมุติผมอยากจะสร้าง ID เพิ่มนะผมอาจจะมีการขาย ID จริงๆก็ได้เพราะตอนนี้ไม่พร้อมจะสร้างเพิ่มไม่มีเวลา <laughs> เล่นจริงๆนะครับเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะว่ายังไงสมมุติเพื่อนๆพร้อมสร้าง ID ขึ้นมานะครับก็แน่นอนครับว่า Ruby นะครับ 2,100 Ruby ก็คือการันตี1เนี่ยสบายๆถึงแน่ๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ก็ทำทุกอย่างให้ครบมือใหม่หาข้อมูลใน YouTube ก็ได้นะช่องไหนก็ได้ครับที่เขาสอนสร้าง ID ใหม่หรือไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆตามเพจต่างๆก็ได้นะครับทำภารกิจอันนี้ไม่เป็นทำภารกิจไม่รู้อันนี้ทำยังไงครับแคปรูปแล้วก็ส่งนะครับตอนนี้เพจผมดูข้อความเพจไม่ได้นะตั้งแต่เมื่อวานครับใครส่งอะไรมาก็ยังไม่รู้ได้ถามว่าแบบทำยังไงทำภารกิจให้ครบเนี่ยมีรูบี้มีตั๋วกาชา สบายๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าอยากเล่นจริงจังเนี่ยตามเพจตามทางการตามช่อง YouTube ช่องไหนก็ได้ที่เขาทำข้อมูลเกมนะครับอัปเดตข่าวสารนะครับรีวิวลง Ranger ติดตามให้หมดเพื่อที่จะแบบเฮ้ยต้องเก็บอันนี้นะต้องเก็บอันนั้นนะต้องทำมาโน้ตนะครับเปิดให้ได้คู่เทพก็จะได้เกิดแน่นอนในเดือนนี้นะครับส่วนเกียร์นะครับเจาะ skill มันไม่จำเป็นขนาดนั้นสำหรับ ID สร้างใหม่คือเกียร์มันไม่ได้ออกง่ายๆไม่ใช่อะไรหรอกถ้ามันออกง่ายมันก็น่าเปิดนะครับคือด้วยเกียร์เนี่ยแค่เจาะ skill เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมีแค่นี้มันยังไม่ได้เกิดผมเน้นเลยนะครับว่า step ก่อนนะครับ เอาให้ได้ Ranger ตัวโหดนะครับหนึ่งนะเอาได้ Ranger ตัวโหดครับที่เป็นตำแหน่ง damage จากค่อนข้างดีนะครับหรือเป็นตัวชนครบเครื่องมี damage ด้วยอันนี้ก็โอเคนะครับ2เอาให้ได้โดนแน่นอนยิงหายได้เปรียบยิงหายทำลายทุก combo ครับโดนแน่นอนไล่ตั้งแต่เดือนหน้าไปเลยครับเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนะสุดท้ายนะครับแล้วก็ อัพธาตุอย่างเดือนนี้เปิดได้ใช้คำว่าหย่อนเปิดได้เพราะว่าแว่นขยายของชีองครับหรือแหวนดอกซากุระเนี่ยมันก็สามารถที่จะเลือกอัพธาตุได้มันก็จะไปเสริมความรุนแรงที่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ธาตุไม้ก็ไปใส่ให้ไทโยไปเลือกเป็นอัพธาตุได้นะครับเพราะว่ารอบโคโลโบเนี่ยเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ธาตุก็จะเลือกอัพธาตุได้ในช่อง ป้องกันกับตกแต่งอาจจะเปลี่ยน option กี่ทีก็มีอัพธาตุให้เลือกนะครับแล้วก็ damage ก็ไปพึ่ง PVP อย่างที่บอกยิงหายได้เปรียบยิงหายทำลายทุก combo เอาไปตี raid เอาไปตี หอคอยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นชนะได้ง่ายขึ้นครับฉะนั้นเนี่ย step เนี่ยพื้นฐานครับ เอาให้ได้สะสมก่อน ruby ตัวกระชาเอาให้ได้เยอะๆนะครับก่อนจะเปิด ตั้งสติให้ดีก่อนผมจะเน้นตู้เพิ่ม rate นะใครจะบอกว่าเปิดไม่เพิ่ม rate แล้วได้ผมว่าก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมจะเน้นเพิ่ม rate ซะมากกว่านะครับเพิ่ม rate หาช่วงเวลาให้ได้อาจจะอย่างที่บอกอยู่ในกลุ่มสักนิดนึงดูว่าเขาเปิดกันแล้วได้ไหมนะครับ เอาเน้นต้นเดือนนะถ้าสมมติเราสร้างตอนนี้เราจะต้องเสี่ยงเปิดหาช่วงเวลาหาอะไรหน่อยนะครับแล้วก็วิธีการเข้าเกมอย่าง step ของเดือนนี้ผมเน้นเลยครับว่าเข้าชิอง Ultra เนี่ยผมได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากผมจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำตามแล้วมันจะต้องเปิดได้นะไม่งั้นมันก็จะไม่มีคนเกลือนะครับแต่ว่าทำตาม step แบบนี้เข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรดูคนอื่นสมมติเป็นเดือนใหม่นะดูคนอื่นก่อนนะครับแต่เดือนนี้ผมเข้าเป็นชิอง Ultra สมมติเข้ามาปุ๊บแล้วมันเปิดได้นะครับ ไม่ใช่ดิเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้มากขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อที่ผมเชื่อจริงๆเพราะว่าสูตรเนี่ยมันใช้กันมานานครับพิสูจน์ทั้ง ID ของผมเองแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆว่าพี่ผมเปิดได้แล้วผมเปิดได้แล้วขอบคุณมากขอบคุณมากเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันก็เลยใช้คำว่ามีโอกาสทำให้ได้มากขึ้นไอการที่เข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรนะครับคือมันก็ไม่ได้ 100% อย่างที่บอกบางคนบอกว่าดวงดวงดวงบางคนน่ะไม่ทำเลยเลย แล้วก็ไม่เคยเปิดได้เลย มันก็มีเยอะฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำ ID ที่แบบอยู่ในมุมมืดจริงๆ ลองดูครับ เก็บให้ได้เยอะๆนะครับ รอดูช่วงเวลาที่เหมาะสมเขาเปิดได้เขาเปิดกันเวลาอะไร ลองทำตามเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไร มันก็จะมีโอกาสเพิ่มโอกาสให้ได้ Ranger มากขึ้น แต่เกียร์ไม่มีนะ เกียร์ผมบอกเลยครับ เกียร์เปิดยากมากครับ ก็จะเน้นเอา Ranger ก่อนครับ ภารกิจก็นำนั้นครับทำให้เรียบร้อยเก็บ ruby เก็บตั๋วกาชาครับ ติดตามเพจทางการติดตามช่อง YouTube นะครับ ตามกิจกรรมทุกอย่างเท่าที่ทำได้ครับ step นะง่ายๆนะ 1เอา Ranger โหดๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องเน้น combo ผมบอกก่อนเลย ID สร้างใหม่เนี่ยอย่าไปยึดติด combo เราไปฟังผู้เล่นเก่าเยอะมากไป combo combo ไม่ combo เท่ากับกากกากกากนะครับ เราจะไม่ได้เกิดเลย ถ้าเราไปฟังคนที่เขาแบบมองแต่มุมนั้นอย่างเดียวนะ ID สร้างใหม่เราเลือก combo ไม่ได้ เราเลือก Ranger ตัวเก่งได้ อย่างสมมติ ID เนี้ยตอนแรกๆที่ผมสร้างมาเนี่ย ผมสร้างมารอบนี้ผมโชคดีผมได้เมกุมินนะครับผมได้อควานะครับผมได้ดักเน็ตตอนแรกผมปั้นดักเน็ตด้วยซ้ำเพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ยมันใช้ได้นะครับเลือกปั้นตัวที่มันแบบเฮ้ยใช้ได้ในตอนเริ่มต้น ยังไม่ต้องยึดติด combo เดี๋ยวพอเราเล่นไปนานๆสักพักหนึ่งเนี่ย ID มันจะเลือก combo ให้เราเอง เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เติมหรอกหรือว่าเติมน้อยนะครับ ID นะครับมันจะเลือก combo ให้เราเอง อันนี้เป็นเรื่องจริง ผมบอกเลย เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ เพราะว่า combo ดีสุดก็คือจะเป็น combo ที่เราเปิดได้ บางทีเราเลือกไม่ได้หรอกว่าจะต้องได้ combo นี้ combo นั้นครับ บางทีเดี๋ยวทีมมันจะเปลี่ยนหรือมันจะเลือกให้เราเองนะครับ เล่นทุกกิจกรรมเล่นทุกภารกิจนะครับเอาให้ได้ ruby ให้ได้ตั๋วกาชาเอาให้ได้กบเยอะๆนะครับกบยังไม่ต้องไปรีบปั้นในกรณีที่แบบเฮ้ยมันยังไม่ได้มี Ranger ตัวดีๆกบแดงกบแดง9ดาวผมใช้ไปหมดแล้วนะครับ กบม่วงครับถ้าเป็นไปได้กบม่วงก็จะเน้นไป ปั้นแสงมืดนะครับผมใช้ไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยหาใหม่นะครับ นะครับแต่ว่ากบ Ultra น่าจะยังเหลือเยอะอยู่กบ Ultra ก็จะเน้นในการปั้นรอบ collabo ตัวดีๆถ้าแบบไม่มีตัวดีๆจริงๆไม่มีตัวที่แบบว่านำมาเล่นพื้นฐานเนี่ยผมก็ไม่แนะนำครับอย่างตอนผมเนี่ย ผมปั้นดักเน็ตมาก่อนเลยตัวแรกเพราะว่าตอนนั้นกบมีเยอะนะครับแล้วก็ เขามี buff ดีมี damage ทะลุมีกระเด็นมันสามารถเล่นได้จริงซึ่งตอนนั้นผมว่ามาเล่นได้จริงตอนนี้เป็นตัววิ่งแล้วเอาวันนี้นี่ใส่เกียร์เล่นด่านวิ่งนะครับถ้าไม่ได้ตัวที่แบบว่าโอ้ยจะใช้งานได้จริงอย่าเพิ่งปั้นอดทนเก็บกบเอาไว้เดี๋ยววันหนึ่งกบมันได้ใช้บอกเลยครับเดี๋ยววันหนึ่งที่แบบ ID เริ่มจับทางได้แล้วเปิดได้รัวๆครับเดี๋ยวกบมันจะไม่เหลือเองฉะนั้นเนี่ย step เบื้องต้นเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ถึงขั้นยากมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกสุดท้ายมันแบบเฮ้ยเกลือจริงทำไงก็ไปไม่รอดก็สร้าง ID ใหม่ในรอบ collabo ผมเน้นนะสร้างรอบ collabo แล้วก็เปิดให้ได้คู่เทพดีๆนะครับ ส่วนเกียร์ก็อย่างที่บอกครับอยากให้ได้โดนแน่นอนของผมเนี่ยมันได้เกียร์ชิ้นนี้มาตั้งแต่ตอนแรกๆพอมีโดนแน่นอนปุ๊บเนี่ย ID มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าใส่ตัว damage เป็นหลักนะเอาตัว damage ปั้นตัว damage โหดๆก่อนผมบอกเลยนะครับว่ามันได้เกิดง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่ามีบาวล็อกเนี่ย หรือว่าบอสมืดเนี่ยอันนี้โอเคยิ่งมีบอสมืดนี่คือแบบว่าสบายหายห่วงจริงๆครับฉะนั้นเนี่ยเอาให้ได้โดนแน่นอน step คือเดือนหน้ากรกฎาคมนะครับ summer มีโดนแน่นอนนะครับ มีเกียร์ชิ้นใหม่ด้วยมั้งนะครับแล้วก็สิงหา collabo โดนแน่นอน8ดาวนะครับกันยารอบจันทามีโดนแน่นอนนะครับนะครับอยากรู้ว่ารอบไหนมีเกียร์อะไรของเก่าไปดูได้นะใน YouTube หลายช่องไปดูช่องไหนก็ได้ครับแล้วก็ตุลาคมโดนแน่นอนจะเป็น7ดาวอันนี้ก็น่าจะเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ พฤศจิอาจจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ธันวาคมคริสต์มาส ฉะนั้นเนี่ยโดนแน่นอนเดี๋ยวครึ่งปีหลังเนี่ยตามล่ากันแบบเต็มๆนะครับเมื่อได้ Ranger แล้วก็หาโดนแน่นอนดีๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยดีนะครับได้โดนแน่นอนแล้วก็อัพธาตุนี่แค่นี้นะครับ ID ก็แบบว่าเริ่มจะง่ายขึ้นแล้วที่เหลือนะครับ เป็นเรื่องของ step routine ละ นี่ดู ID นี้ ตั้งรับแพ้เยอะไม่เป็นไรแต่ก็มีเล่นเองชนะ ID เริ่มจะแบบเล่นง่ายขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติ ID นี้เป็น ID ใหม่อันนี้คือถือว่าเขาได้เกิดแล้วนะโอ้โหอันนี้คือเกิดเลยอย่างเงี้ย step สมมตินะสมมติคนนี้เนี่ยมาดูช่อง YouTube TKrangers แต่อันนี้มันเป็นญี่ปุ่นว่ะ สมมตินะมันดู TKrangers เนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่า step ต่อไปของมันเนี่ยคือการเปิดหาโดนแน่นอนครับส่วน Ranger จะทำ9ดาว max ตัวแรกของทีมผมบอกเลยว่าผมเน้นตัวที่มันมีอิทธิพลต่อทีมเยอะที่สุดช่วยทีมได้เยอะในหลากหลายด้านครับคืออย่าง collabo รอบนี้เอาตรงๆนะ ผมว่าใช้ hyper max ทั้งคู่ก็ได้ อาจจะยังไม่ได้แบบว่าจำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องทำเป็น9ดาว max สำหรับคนที่แบบว่า ID สร้างใหม่ๆนะอาจจะแบบว่าไม่จำเป็นก็ได้ครับ hyper max ผมมองว่าทั้งชิองแล้วก็ไทโยนะครับค่อนข้างจะใช้ดีดูนะครับว่าถ้าเกิดผมไม่มีบินนะข้างล่างนี่ง่อยไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมตัวมันโหดนะ ตัวที่จะทำ9ดาว max ขอให้มันเป็นตัวที่แบบว่ามี Impact ต่อทีมมากๆต้องการให้มี combo สักนิดหนึ่งไม่หยุด5นะครับก็ จริงๆมันก็ต้องดูหยุด5กับเพิ่มแร่พันเนี่ยอันนี้ผมเน้นไว้อยู่แล้วนะครับว่าทำ9ดาว max เนี่ยโอเคนะครับหยุด5กับเพิ่มแร่พันมันจะมีผลเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนืดและหนืดเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับช่วงเวลาเกมอยู่เหมือนกันนะนะว่าช่วงเวลาเกมช่วงนั้นๆเนี่ยเขา เน้นไปที่ combo ไหน โอเคอันนี้มีโดนแน่นอนยังไม่มีอัพธาตุเดี๋ยวผมจะลองสู้กับทีมนี้เขามีการบินนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่า ถ้าสมมติเราจะเน้นปั้นแต่บินอย่างเดียว นะครับแต่ภาคพื้นไม่เอาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่นด้วยทีม A นะเพราะว่าทีมนี้ของผมเนี่ยเน้นไปที่ บอสมืดอัพธาตุคุณกิน9ดาว max โอ้ยอันนี้โหดพอนะอันนี้โหดพอนะครับนี่สู้เขาได้ อย่างที่บอกตัว9ดาว max เนี่ยขอให้มันเป็นตัวที่มี Impact ต่อทีมแบบว่าเยอะๆจริงๆ ตัว damage ก็ได้นะจริงๆนะแต่อย่างที่บอกโคโนโบรอมนะที่ผมจะแบบว่าเอ้ยยังไม่ต้องทำ9ดาว max ตัวชิองหรือไทโยเพราะว่ามันยังเป็นเฉพาะธาตุอยู่นะครับ คือถ้าเกิดเรามีธาตุกลางมันก็น่าจะโอเคมากกว่านี้นะแล้วก็ด้วยเดือนหน้านะเดือนหน้าเราก็รอลุ้นอยู่นะครับว่าแสงมันจะเป็น meta ไหมจะเป็นตัวโหดขนาดไหนสมมุติว่าเป็นตัวโหดมี combo ที่ดีเนี่ยก็จะไปปั้นตัวแบบนั้นได้9ดาว max 9ดาว max ไม่ได้จำเป็นนะว่าแบบจะต้องเป็นโคโรโบหรือว่าเป็นแสงมืดเป็นอะไรคุ้มกว่ากันครับเอาเป็นว่าปั้นแล้วมันแบบใช้ประโยชน์ได้เยอะจริงจังนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องมองในมุมที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องโดน nerf นะคือถ้า Ranger ตัวไหนที่มันเก่งมากๆตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยพวกนี้เก่งยาวเป็นปีครับบางตัวมี combo เนี่ย2ปี3ปีก็ยังสามารถขุดมาใช้งานได้อยู่นะครับ อย่างรอบโคโรโบพวกตัวหยุด5พวกเพิ่ม5,000เนี่ยผมบอกเลยครับว่าใช้ยาวไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวลองดูทีมนี้นะครับมีการบินแบบนี้แต่ว่าปั้นมานะ คือด้วยลีกนะผมมองตรงๆนะ ผมมองว่าเราเน้น Ranger ภาคพื้นก่อนการบินเนี่ยใช้เวล140ก็พอถ้าตัวภาคพื้นเรามีตัวโหดจริงๆเนี่ยเราเหนือกว่าชาวบ้านเขาเยอะได้แบบง่ายๆเลยนะ อย่างผมเดี๋ยวดูนะครับ ไอดีนี้ไม่มีการบินนะ ก็ต้องใช้ item เข้ามาช่วยหน่อยนะครับ เนี่ยผมมีคุณกินครับผมมีบอสมืดไอดีนี้มันก็เลยแบบเล่นค่อนข้างจะง่ายแล้ว แล้วผมได้บินไงคือผมได้บินผมก็เลยเอ้ยโอเคได้บินดุเล่นทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ อันนี้คือเรียกได้ว่าทีมเรายังเจาะกันบินเขาไม่แตกนะครับถ้าเจาะกันบินเขาแตกได้เนี่ย เราก็ไปตีป้อมเขาได้นะเนี่ยอย่างที่บอกครับการบินเนี่ยจริงๆเนี่ยยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับผมว่าใช้เวล140ก็พอนะครับเพราะว่าตีบวกกับไม่ตีบวกเนี่ยมันมีผลไม่ได้ต่างกันมากนะหมายถึงว่าถ้าตีบวกยังไม่ max นะบอกก่อนนะถ้าตีบวกยังไม่ max เนี่ยผมมองว่า มันยัง มันยังตายได้ง่ายอยู่เอางี้ดีกว่า แต่เนี่ยโอเคนะครับภาคพื้นครับโอเคบินผมโดนบินละโดนบินตีแตกแล้ว อย่างเงี้ยดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขาใช้บินธรรมดาแต่ว่าภาคพื้นเนี่ยเขาดีแล้วเดี๋ยวเขาดูนิดนึงนะ โอเคแต่นี้น่าจะสร้างนานอยู่เหมือนกันครับ ตัวที่ดีก็คือเนี่ยล็อก อัพธาตุนี่อัพธาตุแต่ยังไม่มีโดนนะนี่ขนาดยังไม่มีโดนนะถ้ายังไม่มีโดนมันจะเน้นไปที่ bot บอทมันสามารถโกงได้แต่ว่าเกมนั่นเองผมบอกเลยนะไม่มีโดนเล่นยากจริงๆครับมันตีไม่ค่อยเข้านะ นะครับอย่างเส้นคูนี่โอเคนี่เข้าสูตรได้นะอันนี้คือเข้าสูตรครับอันนี้โอเคนะครับ ถ้าจะแนะนำ ID นี้ผมก็อยากให้เอาโดนแน่นอน นะครับมาใส่มาซิลแล้วก็ให้มาซิลเนี่ย หาอัปเกรดธาตุมาสักอันหนึ่งแต่ถ้าไม่มีก็ต้องข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับเนี่ยโดนแน่นอนเอามาใส่โตบินอย่างเงี้ย ID อย่างเงี้ยเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แต่ว่าโดนแน่นอนเนี่ยมันสมมติว่าเอาเกียร์ชิ้นนี้พลังโจมตีรวมโดนแน่นอนปล่อยตัวไวมาใส่ให้มาซิลแค่นี้มาซิลจะโหดขึ้นมาทันทีเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ตรงธาตุแต่เราใช้3ค่าหลักนะครับมาซิลก็จะออกมาทำ damage นะครับออกมาป่วนศัตรูได้ค่อนข้างจะเยอะมากกว่านี้ นะครับ อย่างธนูก็สามารถเลือกได้ว่าจะใส่ตัวเบาช้างครับหรือว่าใส่คุณกินเนี่ย ID แบบนี้ใกล้จะโหดแล้วนะอันนี้คือเรียกได้ว่า หรือเอามาใส่บาวล็อกก็ได้เนี่ยเห็นไหมเขาเลือกใส่เนี่ยในนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาเลือกใส่ damage ผิดตัวไปหน่อยคือถ้าเกิดเปลี่ยนไปใส่ตัวที่มัน มี Impact ต่อทีมได้มากกว่านี้ทีมเขาจะไปได้ไกลกว่านี้นะ นะครับไปได้ไกลกว่านี้เลย โอ้แต่การบินเดี๋ยวนี้คือเยอะนะค่อนข้างจะเยอะเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ดูนะครับ การบินนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ภาคพื้นเขาเอาอยู่การบินเนี่ยเวล140เนี่ยก็ไม่ตายแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดภาคพื้นเขาเอาไม่อยู่การบิน max ก็ช่วยไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยลีกแถวๆนี้เนี่ยผมมองว่าเก็บกบไปปั้นตัวภาคพื้นก่อน ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวภาคพื้นมันครบแล้วเนี่ยก็ต้องกันบิน max นะต้องกันบิน max สักตัวครับซึ่งจะเลือกทางไหนก็ได้ครับถ้าเกียรติบินดูดจริงๆเนี่ยไอตัวเมื่อกี้นะครับตัวผู้กันเนี่ยมันเอาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดพื้นฐานก็จะเน้นไปที่หมากรุกนะครับเพราะว่ากบ อัลตร้ามันไม่ได้หายากสักเท่าไหร่ นะครับอาฉะนั้นนะ step นะสตาร์ทดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับที่เหลือก็จะเป็น routine ละทำภารกิจเก็บนู่นนี่นั่นสะสมกบสะสมตั๋วสะสม ruby เอาไว้เยอะๆนะครับแล้วก็จำเป็นต้องเลือกรอบเปิดบ้างบางรอบมันอาจจะแบบว่าไม่ได้โหดชนิดที่ว่าเฮ้ยเราต้องมีหรือต้องได้นะครับมันอาจจะเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ค่อยโหดมากนักอ่ะหรือถ้าเกิดเป็นตัวที่เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะหรือมีเอาไว้ก่อนหรือเราชอบนะครับเราต้องรู้จักการหย่อนเปิดบ้างนะหย่อนเปิดก็อาจจะแบบลองทีละ10 ตั๋ว20 ตั๋วผมบอกแล้วทีละ10 ตั๋ว20 ตั๋วเนี่ยมันเกิดได้นะเพราะว่าถ้าเกิดจังหวะมันแบบจั่วเข้าพอดีอ่ะ เราก็สบายแล้วใช้ตั๋ว save ตั๋วไปนะครับอย่าพยายาม all in นะครับ นะผู้เล่นที่แบบว่า เล่นกันใหม่ๆนะครับหรือว่าจะเล่นมานานอยู่เหมือนกันครับ ชอบหัวร้อนแต่มันควบคุมไม่ได้ตรงนี้ผมเข้าใจนะครับทุกคนจะแบบว่าไม่สามารถควบคุมอะไรได้เหมือนกันฉะนั้นตรงนี้เราจะสอนไม่ได้เราจะสอนยากสอนนั่งทับมือยากบางคนแบบต้องเอาคืนต้องเอาให้ได้ต้องรวดเดียวครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นพอ all in ปุ๊บเนี่ย ถ้าเติมได้จบนะไม่มีปัญหาคุณจะ all in ตอนไหนก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณเล่นเป็นสายฟรีบางทีคุณต้องเลือกครับคุณต้องเลือกเปิดบ้างคุณต้องลองฝึกสะสมดูบ้างนะครับแล้วก็แบบไปรอรอบที่มันน่าสนใจจริงๆครับซึ่งสุดท้ายผมบอกแล้วนะครับว่าเราเน้น Ranger เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยโดรนแน่นอนนะแล้วก็ตามด้วยอัพธาตุนะครับฉะนั้นเนี่ย เกียร์รอบนี้เจาะ skill เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเบี้ยน้อยหอยน้อยไม่ได้เติมตั้งเป้าจะหาโดรนแน่นอนครับผมแนะนำว่าข้าม เดี๋ยวผมเปิดนะผมต้องทำคอนเทนต์ผมต้องลองดูผมต้องทดสอบแล้วผมไม่ใช่ ID ใหม่ด้วยนะครับเป็น ID เก่าๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะมองในมุมที่ว่าเราอยากได้อัพธาตุก็เปิดได้นะไม่ต้องมองถึงจอ skill ก็ได้ครับถ้าเกิดจอ skill บวกกับอัพธาตุก็จะยิ่งโหดมากๆเมื่อวานก็รีวิวให้ดูนะครับว่าแบบเฮ้ยค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเอาโดรนแน่นอนก่อนเพราะว่าด้วย Ranger ครับด้วย Ranger ที่เหนือกว่าชาวบ้านนะครับด้วยตัว damage นะครับมีโดรนแน่นอนเนี่ยไม่ต้องเจาะ skill ผมว่าบางทีมันแรงก่อนแล้วอะมันแรงพอในลีกนั้นๆแต่แน่นอนครับเมื่อคุณต้องการจะพัฒนาทีมที่มันสูงขึ้นเหมือนสมมตินะ เหมือนเรายกตัวอย่างสมมติว่าเราขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยโอ้ยในละแวกนี้มันขับจักรยานกันหมดเลยโหเราเหนือกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วแต่เมื่อเราเข้าไปอยู่ในเมืองเราจะเจอรถใหญ่อันนี้เราไม่รับรถโมนะเอารถเดิมๆนะสมมติโอ้โหเข้าไปอยู่ในเมืองโอ้โหเจอบิ๊กไบค์เจอเฟอร์รารี่เจอนู่นนี่นั่นน่ะแน่นอนครับเราก็ต้องพัฒนาทีมมากขึ้นเราต้องอัพธาตุเราต้องมีเกียร์ช่องกลางเราต้องตีบวกศักยภาพเต็มเราต้องก้าวดาว max step มันต้องไล่ขั้นไปอยู่แล้วแต่เบื้องต้นเนี่ยเอา Ranger ตัว damage โหดๆ hyper max เนี่ยเหนือกว่าชาวบ้านเลยนะครับหาโดนแน่นอนก็จะเก่งขึ้นมาอีกนะครับหาอัพธาตุก็จะโหดขึ้นมาอีกฉะนั้นเนี่ยไล่ step ไปเรื่อยๆนะสำหรับ ID สร้างใหม่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะความเชื่อผมยังเชื่อจริงๆนะว่า ลองติดตามอยู่ตามกลุ่มFacebook อยู่ตามเพจอยู่ตามกลุ่ม LINE ดูเขาหน่อยเข้าเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรเขาเข้าเกมมาเขาเปิดกันได้เยอะไหมในแต่ละกลุ่มเนี่ยแน่นอนครับเขาจะมีเรียกได้ว่า หน่วยกล้าตายไปพลีชีพก่อนไปดูภาพรวมนะต้องดูภาพรวมครับว่าแบบเฮ้ยมันออกเยอะไหมมันออกดีไหมเพราะว่าบางช่วง rate มันแตกจริงๆเนี่ยมันก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเอาใจช่วยครับสำหรับมือใหม่ครับสร้าง ID ใหม่นะครับทำภารกิจให้เรียบร้อยนะส่วนเรื่องของการเชิญเพื่อน ไม่จำเป็นก็ได้นะ ID นี้ผมไม่มีเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าแฟนผมสร้างด้วย iCloud จะไม่ได้ล็อกอินด้วย Line ID นี้ผมไม่ได้ล็อกอินด้วยแอปพลิเคชัน Line ก็ไม่เอาแค่100 ruby เสี่ยงโดน 403 นะผมบอกแล้วโดน 403 แก้ไม่ได้ตายแน่นอนครับโดยเฉพาะ 403 ที่มาจากการเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าระบบมันอาจจะคิดว่าเราไปแฮ็กหรือเราจะสแปมอย่างนี้นะเพราะว่าเรารีบ add เพื่อนมากเกินไปครับฉะนั้นเนี่ยตัดตรงนี้ไปเลยอย่าไปโลภมากโดน 403 ไม่คุ้มเนี่ยอย่างผมเนี่ยเล่นมาปีหนึ่งแล้วผมยังไม่เชิญเพื่อนเลยแค่100 ruby ไม่ตายหรอกคิดซะว่ามันไม่มีอยู่ในสารระบบคิดแค่นั้นพอนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ตัดเรื่อง 403 ออกไปนะครับส่วนเรื่องของกิลอันนี้ผมว่าสำคัญนะ ใน stream ไปดู stream ย้อนหลังของผมก็ได้ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ากิลที่เขาแบบสร้างขึ้นมาอาจจะอยู่ระดับทอง ประมาณนี้เยอะนะครับที่เขารับคนที่เขาแบบเล่นจริงจังนะครับก็อยากจะให้หากิลที่แบบว่าเขาเน้นนะครับเข้าไปติดต่อที่เพจ Facebook นี้ติดต่อที่ LINE เนี้ยเขาจะได้มีระบบจริงจังเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเล่นจริงจังนะเขาจะได้สอนเราได้ว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องตียังไงต้องเล่นยังไงเราก็จะได้เก่งมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยการหากิลไม่แนะนำนะครับแบบว่า search หาแล้วก็ไปสมัครหย่อนสมัครหย่อนสมัครหย่อนสมัครแบบเนี้ยผมว่านะมันน่าจะ ทำได้เบื้องต้นคือทำได้เพื่อที่จะให้แค่มีกิลก่อนนะครับแต่ว่าทางที่ดีนะอยากจะให้หากิลที่เขาแบบเป็นระบบจริงจังนิดนึงจะได้แบบว่าที่อยู่ด้วยกันนานๆอยู่สอนนะครับฉะนั้นเนี่ย step ของเกมนี้นะอยู่กิลสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะได้ผลประโยชน์จากกิลค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นไอดีใหม่นะผู้เล่นใหม่ๆเล่นตามนี้ครับอยู่กันยาวๆครับเกมพัฒนายาวๆอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดอยากจะมี ตัวโหดเกียวโหดมีทุนอยู่ก่อนแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับACK นะเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะสนใจไปตัดได้ครับลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับใครเติมครับขอได้ Ranger Game Pack จำๆจากร้าน ACK นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ